พิเชฏฐ์ เกิดทรง ทายาทผู้สานต่องานแกะสลักเครื่องดนตรีไทย ต่อจากคุณพ่อพิมพ์ เกิดทรง การแกะสลักเครื่องดนตรีไทย นับเป็นมรดกทางภูมิปัญญาที่ต้องใช้เทคนิคฝีมือเชิงช่างสองแขนง อันได้แก่ ช่างเขียนลายไทย และช่างไม้แกะสลัก พิเชฏฐ์ เกิดทรง ได้เรียนรู้เทคนิคกระบวนการจากคุณพ่อพิมพ์ ตั้งแต่อายุได้เพียง สิบสอง ปี เมื่อภายหลังลาออกจากโรงเรียน จึงหันมาช่วยงานของครอบครัวอย่างเต็มตัว โดยเริ่มแรกได้ศึกษาการเขียนลายไทย ฝึกฝนฝีมือจนเชี่ยวชาญ จนสามารถเริ่มแกะสลักเครื่องดนตรีได้ จวบจนปัจจุบัน สั่งสมประสบการณ์มานานกว่า ยี่สิบเก้า ปี จึงตั้งมั่นที่จะถ่ายทอดภูมิปัญญาที่พ่อรัก โดยการเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ และมอบอาชีพให้กับผู้อื่น เพียงเพื่อหวังให้งานศิลปะโบราณนี้ คงอยู่ต่อไปในสังคม ขั้นตอนการแกะสลักเครื่องดนตรีไทย เตรียมอุปกรณ์การแกะสลักไม้ อาทิ สิ่ว ลิ่ม ค้อน ตะปู ดินสอพอง ตะไบ หลังจากนั้น เตรียมไม้ โดยนิยมใช้ไม้จามจุรีหรือไม้สัก นำมาวัดขนาดให้ได้มาตรฐาน โดยตัดเป็นสามส่วน คือส่วนหัว ส่วนกลาง และส่วนท้าย จากนั้นเตรียมลวดลายที่จะใช้แกะสลัก แล้วจึงนำไม้ที่เตรียมไว้มาคว้าเนื้อในตรงกลางออก เพื่อให้ได้พื้นที่ในการตกกระทบของเสียงเมื่อตีลูกฆ้องทั้ง สิบห้า ลูก จากนั้นแกะสลักตามแบบที่ร่างไว้ทั้งสามส่วน แล้วนำมาประกอบกัน ให้ได้เป็นรูปทรงของฆ้องมอญ โดยใช้การตอกด้วยลิ่มไม้ แล้วใช้ตะปูตอกยึดอีกครั้งเพื่อความแข็งแรง หลังจากนั้นจึงนำดินสอพองมาทาให้ทั่ว เพื่อเป็นการปิดรอยตำหนิ ให้ผิวไม้เรียบเนียนสม่ำเสมอและสวยงาม เอกลักษณ์ดั้งเดิมของผลงาน คือรูปทรงโดยรวมของฆ้องจะคล้ายฝักมะขาม โครงหน้าและมือของตัวนางมีความอ่อนช้อย การแกะสลักไม้ลวดลายดั้งเดิม จะมีเพียงลายกนกและลายก้านขดเพียงเท่านั้น จึงพัฒนาต่อยอดจากลายเดิม โดยเพิ่มลายนกคาบ และลายเถาก้านขดกนกเปลว มาผสมผสานกับลวดลายเก่าได้อย่างลงตัว พิเชฏฐ์มีความตั้งใจที่จะรักษางานแกะสลักให้ดีตามคำสอนของพ่อ โดยมีความตั้งใจจะสานต่องานนี้ตราบสิ้นลมหายใจ เพียงเพื่อหวังว่าจะเป็นส่วนหนึ่งในการอนุรักษ์ให้งานศิลปะอันทรงคุณค่านี้คงอยู่ตราบนานเท่านาน
ก็อยากจะให้คนหลังๆนั้นหันมาอนุรักษ์ศึกษาเรียนรู้เกี่ยวกับการทำเครื่องดนตรีไทย ไม่ใช่ว่าจะเป็นการแกะสลักเครื่องดนตรีไทยอย่างเดียว รวมถึงศิลปะการละเล่นเครื่องเครื่องดนตรีไทยด้วย ถ้าไม่มีคนเล่นเครื่องดนตรีไทยก็คงจะไม่มีคนช่างทำเครื่องดนตรีไทย ก็อยากจะให้อนุรักษ์ควบคู่กันไป